ไม่แพ้นะมั้งพี่ของพี่ใช้เป็นครีมนวดนะปกติบางร้านจะใช้เป็นสบู่
อืม
ของพี่จะใช้เป็น ครีมนวดผสมน้ำเปล่า เพราะถ้าสบู่มันลื่นไป เจ็บไหม
ได้
จอนตัดเลยไหมคะพี่ตัดจอนเลยนะคะ
ได้ครับ
นี่ก็จะนอนนะคะ ไม่แพ้นะมั้งพี่ของพี่ใช้เป็นครีมนวดนะปกติบางร้านจะใช้เป็นสบู่
อืม
ของพี่จะใช้เป็น ครีมนวดผสมน้ำเปล่า เพราะถ้าสบู่มันลื่นไป มันแล้วแต่ความถนัดของช่างไม่เหมือนกัน ความ เจ็บไหม
ไม่
แสบไหมเนี่ย
ไม่ครับ
หน้าเหมือน หน้าเหมือนฝรั่งเลยค่ะ หนวดแข็งได้เรื่องกันนะเนี่ย เพราะว่าพี่ย้อนขึ้นอ่ะมันมี
ครับ
ไอ้นี่เลือดซึมขึ้นมา
อ๋อ
นี่มุมปากเห็นไหม
ครับ
ตอนลูดลงไม่เป็นไรพอลูดขึ้น ขึ้น มีเลือดซึม ตัดขนจมูกนะคะ
ครับ
แถวนางเล่นจีก็ เยอะนะ ร้านตัดผมอะ
อ๋อครับ
ไลฟ์สดเลยเหรอ
อ๋อไม่ไม่ครับ
เห็นตัวแดงขึ้น แสบไหมคะ
ไม่ครับ
ร้านแบบนี้เห็นเขาว่าลูกค้าว่าหายาก มันจะมันจะกลายเป็นรวมกับ ซาลอนไปหมดอ่ะ
ใช่
อันนี้ยังเป็นแบบ โบราณอยู่ ค่ะ